สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ที่จังหวัดชุมพร อำเภอปะทิวนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมีการไลฟ์สดผ่านเพจ Facebook นะครับ พี่น้องของ อำเภอปะทิวเนี่ยเยอะมาก เนี่ยนะเนี่ยลองดู นะครับ พี่น้องมามากเลย อันนี้ในรูปแบบของ เกษตร ในรูปแบบของวิสาหกิจ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับ สถานที่ในนี้คือในวัดนะครับอำเภอปะทิว ตำบลอะไรครับ ท่าแซะ ตำบล ชงโคตำบลชงโค แต่นี้ส่วนใหญ่จะเป็นสวนนะ จะเป็นสวนพวกสวน ใช่ไหม แล้วก็เป็นพวกประมงด้วยใช่ไหม อ๋อ ครับก็แล้วเรามาดูเดี๋ยวจะมีการไลฟ์สดนะครับ นี่คือจะเป็นสถานที่ไลฟ์สด วันนี้เนี่ยเขาจะมีเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยเรามาถ่ายทำกันไปทีแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง เนี่ย ประเภท กะปิ เคยกะปิของทางภาคใต้เนี่ย เขาขายได้นะมีคนสนใจเยอะเลยนะครับ แล้วก็ประเภทของปลาหมึก นี่เขาเรียกปลาหมึกอะไรแบบนี้
ปลาหมึกผ่าค่ะ
ปลาหมึกอะไรนะ
ปลาหมึกผ่าค่ะ
ปลาหมึกผ่า
ใช่ค่ะ
ปลาหมึกผ่าอันนี้ปลาหมึกผ่า นะครับเดี๋ยวไลฟ์สดนะครับผ่านเพจ Facebook ท้องต้องอิ่มนะครับ แล้วก็ อันนี้ปลา
อันนี้จะเป็นปลาสีเสียดค่ะ
ปลาสีเสียด อันนี้ปลาสีเสียดนะ
ใช่ค่ะ
ครับ นี่เหมือนกันอันนี้
ใช่ค่ะเหมือนกัน
แล้วก็
ส่วนนี้ก็จะเป็นปลาอินทรีค่ะที่ทางโครงการค่ะเขาสนับสนุนมา
อ๋อเป็นปลาอินทรี
ค่ะ อร่อยนะคะปลาเนี้ย
ก็ครั้งที่แล้วก็มีคนซื้อไปนะครับ แล้วก็โห ทั้ง3-4หลังเลยกินกันนะครับ ทานกัน3-4หลัง ทานกันแบบชนิดที่แบบติดใจมากเลยนะครับ สดๆเลยนะครับ
อันนี้ก็เป็นปลาทูหอมค่ะ
อันนี้ปลาทูหอมนะ อันนี้คือปลาทูหอมจริงๆนะครับอย่าลืม อันนี้ก็โอ้โหนี่อันดับหนึ่งงวดที่แล้ว
สามรสค่ะ
ปลาหมึกสามรสนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นการ แปรรูป นะครับ เอามาแบบเขาเรียกว่าอะไรครับ
ปลากรอบค่ะเป็นปลากรอบ
ปลากรอบ ปกติเขามีติดสติ๊กเกอร์ไหม ไม่มีนะมีไหมที่ติดแบบเป็นชื่อ
มีค่ะ
มีใช่ไหมอ๋อ เนี่ย ที่เราจะเห็นกันตามในกรุงเทพมหานครก็มีนะจำหน่ายตามห้างตามอะไรนะครับ แต่ที่นี่สดๆนะครับ อ๋อนี่เป็นที่สำหรับ ชิมนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ นี่เป็นฝีมือนะครับของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน นะครับของที่นี่ นะครับเป็นสบู่ ได้รับความนิยมนะครับมีการสั่งมีการ จำหน่ายไปแล้วนะครับ จำนวนเยอะด้วยนะครับตอนนี้ นะครับเนี่ยน่าจะเป็นตลาดเป็นติดตลาดที่ดีแน่นอนเลยนะครับ สำหรับการผลิตของ พี่น้องในกลุ่มของเกษตรของกลุ่มของประชาชน นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องในวิสาหกิจชุมชนนะครับ ครับอันนี้ก็คือเป็นรอบที่2ของชุมพรเอารอบที่3แล้วสินะครับ ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับติดตามใน YouTube นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ผมขอขอบคุณมากนะครับวันนี้สวัสดีครับ